กองทัพบกแจงปมดราม่าแสตมป์อภิวัชร์ถูกนายพล คุกคามข่มขู่อยู่ในระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง ยันพร้อมรับฟังประสานช่วยเหลือ จากกรณีที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังนักร้องหนุ่มชื่อดัง แสตมป์อภิวัชร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงที่หายหน้าไป2 ปีนั้นตน และภรรยาถูกคนคุกคามอย่างหนักจนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย และถึงขั้นมีการขึ้นศาลและแสตมป์ชนะคดีในที่สุดก่อนจะออกมาพูดเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะถูกพ่อที่เป็นนายพลของคู่กรณีตามข่มขู่ ดังที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2568 ทางเพจ Facebook ทีมโฆษกกองทัพบกได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวระบุว่าโฆษกทบ.แจ้งกรณีข่าวนายพลข่มขู่ศิลปินดังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ พร้อมรับฟังข้อร้องเรียนตลอดจนประสานให้ความช่วยเหลือแม้เป็นเรื่องส่วนตัว จากกรณีที่ปรากฏข่าวในประเด็นที่ศิลปินนักร้องท่านหนึ่งได้กล่าวถึงบุคคลที่เป็นกำลังพลของกองทัพบกว่าเกี่ยวข้องกับการคุกคาม และข่มขู่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของครอบครัวศิลปิน พันเอกธีรัตน์สมบัติสิริโฆษกกองทัพบกเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกำลังพลที่ถูกพาดพิงตามข่าวว่า เป็นกำลังพลของกองทัพบกหรือไม่ เพื่อสร้างความชัดเจนในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแม้ว่ากรณีดังกล่าว จะเป็นการกระทำส่วนบุคคล แต่กองทัพบกมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าหากการกระทำใดส่งผลกระทบต่อประชาชนและสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของกองทัพบกจะต้องได้รับการตรวจสอบ และดำเนินการตามระเบียบอย่างเหมาะสม กองทัพบกให้ความสำคัญต่อความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และพร้อมรับฟังข้อร้องเรียนตลอดจนประสานการปฏิบัติ เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมทั้งนี้ หากประชาชน ผู้เสียหายต้องการแจ้งข้อร้องเรียนกองทัพบกพร้อมดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้อง และยืนยันว่า จะดูแลกำลังพลทุกนายให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของกองทัพบกอย่างเคร่งครัด